สวัสดีครับคุณผู้ชมกำลังชมสดผ่านทาง Facebook ของไทย PBS ภาคเหนืออยู่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้คือสถานการณ์ฝุ่นควันที่เกิดขึ้นที่อำเภอแม่สายในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามานะครับ นี่คือเป็นภาพบรรยากาศสดในตอนนี้นะครับ ฝุ่นเยอะจริงๆนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผม ฝากแชร์ด้วยนะครับ เพื่อให้หลายๆคนได้ทราบ สถานการณ์ครับ นี่เป็นสถานการณ์ ล่าสุดครับ ตอนนี้เวลา 8 นาฬิกานะครับ ข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษ เมื่อช่วงเวลาก่อนหน้านี้ครับ ประมาณช่วงเวลาประมาณ 7 นาฬิกาค่าฝุ่นเพิ่มขึ้นไปถึง 412 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสูงสุดในช่วงเช้าวันนี้ นี่เป็นตัวเลขกราฟที่อยากให้คุณผู้ชมได้ชม เป็นค่าฝุ่น PM 2.5 อันนี้เป็นตัวเลขของกรมควบคุมมลพิษนะครับ 412 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ถ้าเป็นค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมง นี่ 262 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พอแบบนี้ฝุ่นเยอะทีเดียวในตัวเมืองแม่สาย มองไปทางไหนก็เป็นฝุ่นนะครับ ค่อนข้างที่จะ แสบตาทีเดียวนะครับ ฝุ่นที่ตัวเมืองแม่สายในขณะนี้ ด้านโน้นเป็นดอยนางนอนนะครับ เป็นพระธาตุ ผาเงา แล้วก็ดอยนางนอน ตอนนี้ มองไม่เห็นแล้วครับ แค่รัศมีใกล้ๆนี่ก็ ไม่กี่ร้อยเมตรนี่ก็ฝุ่นทั้งนั้นเลยครับ ฝั่งด้านโน้นเป็นที่ตั้งของอำเภอเชียงแสนนะครับ ไม่ต่างกันครับ พระอาทิตย์ แทบจะไม่สามารถผ่าน หมอกมาได้ฝุ่นที่เชียงแสนในตอนนี้ที่แม่สายในตอนนี้ครับ ถือว่า สถานการณ์หนักทีเดียววันนี้ 412 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ช่วงเวลา 7 นาฬิกา แล้วก็ แนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอแม่สาย นี่อยากให้ เห็นชีวิต ความเป็นอยู่นะครับ เนี่ยครับ เวลาผู้คนจะออก เดินทางหรือว่าใช้ชีวิตต่างๆ นี่จะ ลำบากทีเดียวในช่วงเช้านี้ฝุ่นเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะ แสบตาทีเดียวนะครับ ขอบคุณผู้ชมนะครับที่เพิ่งจะเข้ามา อันนี้เป็นรายงานบรรยากาศสดที่อำเภอ แม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นภาพมุมสูง ที่เผยให้เห็นฝุ่นควันในพื้นที่ครับ ปัญหาหน้ากากอนามัย N95 ยังเป็นปัญหานะครับเพราะว่าในพื้นที่แทบไม่มีหน้ากากจำหน่ายเลยครับคุณผู้ชม ด้านโน้นยังไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ฝุ่นจะ เยอะแล้วก็มันค่อนข้างจะกดอากาศ ทีเดียวในช่วงเช้า ถนนพหลโยธินด้านล่าง นี่ก็ผู้คนก็ ยังออกมาใช้ชีวิตยังคง ค้าขายอยู่ในพื้นที่ครับ เมื่อวานนี้มีการพูดคุยเจรจาระหว่างไทยกับเมียนมานะครับของ ท้องถิ่นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายแล้วก็ผู้ว่าจังหวัดท่าขี้เหล็กมาเจรจาคุยกันที่อำเภอแม่สาย ก็มีการคุยกันแต่ว่า เพื่อที่จะ ลดปัญหาฝุ่นควันแต่วันนี้ฝุ่นควันหลังจากมีการเจรจาหรือคุยกันฝุ่นควันก็ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็มีการคุยว่าจะแก้ปัญหาฝุ่นควันในพื้นที่ที่ ตัวเองรับผิดชอบอยู่นะครับโดย เน้นของการบังคับใช้กฎหมาย ผู้ชมดูนะครับ แม่สายพยายามจะ ให้ได้เห็นภาพบรรยากาศ หลายๆมุม บรรยากาศสดนะครับคุณผู้ชมสามารถไปดูข้อมูลอากาศได้ถ้าเป็นเว็บทางการที่ราชการใช้ยืนยันก็กรมควบคุมมลพิษนะครับแต่ถ้าเป็นที่เชียงรายนี่มีของสมาคมยักษ์ขาวที่เป็นความร่วมมือทางด้านวิชาการสถานศึกษา แล้วก็ภาคเอกชนประชาชนแล้วก็โรงเรียนต่างๆมีเครื่องวัดทั่วจังหวัดนะครับของยักษ์ขาว สามารถที่จะ ดูค่าฝุ่นได้ในพื้นที่ที่ไม่มีเครื่องวัดของกรมควบคุมมลพิษ แต่ว่าของไทย PBS นี่รายงานลองเอาตัวเลขที่เป็นยืนยันของกรมควบคุมมลพิษ ที่ตำบลเวียงพางคำที่มีเครื่องวัดที่สาธารณสุขอำเภอแม่สายเนี่ยครับ ฝุ่นเยอะมากในช่วง ตอนนี้ครับ ถ้ายิ่งสายเท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นเป็นสีส้มชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าที่เห็นเป็นสีส้มเนี่ยก็เพราะว่าพระอาทิตย์แสงแดดเนี่ยแทบจะส่องไม่ถึงพื้นนะครับ ก็จะสะท้อนกับตัวค่าฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ฝุ่นละอองขนาดเล็กต่างๆก็จะทำให้เห็น ชัดมากขึ้นนะครับ นอกจากทางเว็บของ Air for Thai หรือว่าเว็บของกรมควบคุมมลพิษ ก็ยังมีค่าฝุ่นของทาง สมาคมยาขาว แล้วก็หลายคนที่ใช้อยู่อาจจะใช้ Air Visual อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งดู ค่าฝุ่น PM 2.5 ได้นะครับ นี่อยากให้ คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศ สดๆตอนนี้อยากให้เห็นบรรยากาศ ฝุ่นในตอนนี้ ปัญหาฝุ่นที่แม่สายนี่เกินค่ามาตรฐานแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ มาแล้ว 14 วันนะครับ มีช่วงที่หนักก่อนหน้านี้ แล้วก็ก่อนหน้านี้ประมาณ 3 วันที่แล้วนี่เริ่มเบาลงเพราะว่ามีฝนตกลงมาในพื้นที่ภาคเหนือ แล้วก็ตอนบนของรัฐฉาน ฝุ่นลดได้ 2 วัน แต่ว่าก็ยังถือว่ากระทบต่อสุขภาพในช่วงนั้นอยู่ แล้วก็ หนักมาหนักขึ้นอีกนะครับ ในวันนี้ ซึ่งถือว่าหนักกว่าหลายๆวันในช่วงที่ผ่านมา ที่แม่สายเมืองก็ เป็นเมืองในหมอกเริ่มเกิดคำถามมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนั่นแหละครับ หลายๆปีที่ผ่านมา ถึงปัญหาฝุ่นที่แม่สายที่ยังไม่สามารถที่จะ แก้ปัญหาฝุ่นตัวนี้ได้ อยากให้ดูท้องฟ้านี่พระอาทิตย์นะครับ นี่ 8 โมงกว่าๆแล้วนะครับ พระอาทิตย์ก็ยังคง ลอยสูงแล้วก็ แม่สายก็ยังคง เหมือนช่วงเช้ามืดอยู่นะครับ เพราะว่าฝุ่นคุมเมือง ไปทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปอีกจุดหนึ่งอยากให้ชมอีกฝั่งหนึ่ง ด้านโน้นจะเป็น ฝั่งประเทศพม่านะครับ ที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก ด้านหน้านั่นคือด่านพรมแดนนะครับ ตอนนี้ ฝั่งนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับ คุณผู้ชม แม่สายผู้คนก็จะ เป็นเมืองเศรษฐกิจนะครับ ตอนนี้ที่ตลาดเนี่ย รถติดนะครับ มีคนมาซื้อของค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่ามีกระแสข่าวว่าก่อนหน้านี้จะมีกระแสข่าวว่าอาจจะมีการปิดด่าน เมื่อวานนี้เริ่มมีคนเมียนมานะครับ เริ่มเข้ามาซื้อสินค้า ไปกักตุนเป็นจำนวนมาก สินค้าเริ่มที่จะขายดี แล้วก็มีรถที่เข้าออกเป็นจำนวนมาก ที่ด่านพรมแดนแม่สายนะครับ นี่จะเป็นใกล้ๆกับตลาดนี่รถจะ ติดทีเดียวนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ฝุ่นเยอะทีเดียว ฝั่งด้านโน้นคือฝั่ง ที่เห็นอยู่เนี่ยฝั่งเมียนมานี่ไม่เห็น แต่ใกล้ๆนี่ด่านพรมแดนผมก็ยังไม่เห็น แล้วก็ตรงโน้นจะเป็นพระธาตุดอยเวา ที่คุณผู้ชมเห็นน่ะแทบจะ ไม่เห็นตึกเลยครับ แทบจะไม่เห็นตึกเลยแทบจะไม่เห็นตัวองค์พระธาตุเลยตอนนี้ฝุ่น หนาแล้วก็ ฝุ่นเยอะทีเดียวครับ อย่างที่บอกตัวเลขวันนี้พุ่งสูงขึ้นกว่าหลายๆวันครับ ค่า PM 2.5 ที่อำเภอแม่สาย ผู้คนต่างๆบริเวณหน้าตลาดนะครับของตัวเมืองแม่สาย ก็ มาซื้อของมาจับจ่ายหรือเดินทางเข้ามา เพื่อที่จะซื้อสินค้า นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับในตัวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายในตอนนี้ มองไม่เห็นเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ เริ่มแสบตา เมื่อคืนนี้ค่าฝุ่นเริ่มจะเยอะในช่วงประมาณ เที่ยงคืน5 ทุ่มเที่ยงคืน และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงช่วงเช้าแล้วตอนนี้ก็ยังไม่เริ่มลดลงนะครับแต่ถ้าเป็นรายชั่วโมงประมาณ 412 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ถ้าเป็น ช่วง ค่าเฉลี่ยนี่ประมาณ260กว่า มีคุณผู้ชมบอกว่าเป็นหมอกหรือเปล่าส่วนหนึ่งเป็นหมอกนะครับแต่ว่าเป็นฝุ่นหมอกฝุ่น ที่เกิดจากความกดอากาศซึ่งทำให้อากาศไม่ลอยตัวครับ ก็จะฝุ่นที่เกิดจากการเผาไหม้ต่างๆ ก็จะลอยต่ำแบบนี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะ รู้ในเรื่องของตัวเลขสถิติค่าฝุ่นต่างๆลองเข้าไปดูที่ของกรมควบคุมมลพิษลองเข้าไปดูที่สมาคมยักษ์ขาวหรือว่า Air Visual ต่างๆจะพบ ตรงแนวเดียวกันว่าค่าฝุ่น PM 2.5 ที่แม่สายวันนี้เยอะจริงๆครับเดี๋ยวผมจะเกาะติดบรรยากาศที่นี่แล้วก็ พาคุณผู้ชมไปดูที่ด่านแม่สายอีกจุดหนึ่ง หลายๆคนเริ่มที่จะแจ้งข่าวสารมาบอกว่าเป็นห่วงหรือว่าที่เชียงแสนก็มีบรรยากาศไม่แตกต่างกันนี่คือหลายๆคนรายงานอากาศเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะไปรอรายงานที่หน้าด่านเชียงแสนนะครับคุณผู้ชมหน้าด่านแม่สายนะครับคุณผู้ชมด่านพรมแดนแม่สายดูผลกระทบทั้งการค้าแล้วก็โควิด -19 ในช่วงนี้เดี๋ยวผมจะจบ Facebook Live เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็เกาะติดสถานการณ์ฝุ่นควันแม่สายช่วยกันเซฟแม่สายนะครับวันนี้แม่สาย ฝุ่นควันกระทบต่อสุขภาพต่อเนื่องเป็นวันที่ 14 แล้วครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวลาด้วยภาพนี้เลยครับ